เมื่อหนุ่มพนักงานต๊อกต่อย อยู่ดีๆ ถูกจับให้เป็นประธานบริษัท สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Hudsucker Proxy เรื่องราวของพระเอกที่เป็นพนักงานต๊อกต่อย แต่แล้วอยู่ดีๆเขากลับถูกเลือกให้เป็นประธานบริษัท โดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามันเป็นแผนการสุดร้ายกาจแล้วเขาจะเอาตัวรอดไปได้หรือไม่ แผนการที่ว่านั้นจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับพระเอกของเราเขามีชื่อว่านอวิลบานพอหนุ่มบานของเราเพิ่งเรียนจบจากมหาลัยและเข้ามาตะลุยเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กใฝ่ฝันว่าอยากจะได้งานดีๆทำแต่พอไปดูที่บอร์ดรับสมัครงาน แต่ละงานที่รับสมัครก็ดูเหมือนจะเอาแต่คนที่มีประสบการณ์พอหนุ่มบานก็คิดในใจกูเพิ่งจบแล้วกูจะเอาประสบการณ์ให้มึงมาจากไหน ในขณะที่เขากำลังเครียดไปนั่งกินกาแฟถูกๆอยู่ในร้าน โชคชะตาก็ดูเหมือนจะเป็นใจ เมื่อพอหนุ่มบานเหลือบไปเห็นข้อความรับสมัครงานในหนังสือพิมพ์ ของบริษัทฮัตซักเกอร์อินดัสเทรียลที่ดูเหมือนจะเขียนไว้ว่าไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สามารถทำงานได้ พระเอกของเราก็เลยตรงไปที่บริษัทฮัตซักเกอร์ ในขณะเดียวกันบนชั้นสูงสุดของอาคาร พวกบอร์ดบริหารก็กำลังประชุมกันอย่างขมักเขม้นรายงานตัวเลขกันยุบยับแล้วกูปวดหัวชิบหาย ตอนนั้นคุณฮัตซักเกอร์ชายแก่ประธานบริษัทก็ตัดสินใจลุกขึ้นยืนบนโต๊ะแล้วก็วิ่งเอาหัวโหม่งกระจกทะลุออกมานอกตึกกระโดดลงไปภายภาคล่าง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสภาพจะเป็นยังไง แต่แทนที่บอร์ดบริหารจะตกใจจากการจากไปของประธานบริษัทที่สร้างบริษัทมาจากสองมือจนมีมูลค่าหลายพันล้านเหรียญเหล่ากรรมการสายเลียที่ไม่เสียใจจึงไม่รอช้า สอบถามทนายความว่าจะเอายังไงต่อ ทนายความก็บอกว่าเนื่องจากคุณฮาร์ซักเกอร์นะไม่มีทายาทหุ้นบริษัทกว่า เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของเขาจะถูกถ่ายทอดตลาด พวกบอร์ดบริหารที่เห็นโอกาสจึงคิดแผนการ เนื่องจากตอนนี้หุ้นมีราคาแพงและพวกมันก็ไม่สามารถจะมีเงินมาซื้อทั้งหมดได้ ไอ้มัดเบอร์เกอร์รองประธานจึงปิ๊งไอเดีย ที่จะหาคนสมองถั่วมาเป็นประธานบริษัท เพื่อทำให้หุ้นของบริษัทนั้นถูกเทขายและราคาถูกลง หลังจากนั้นพวกเขาก็จะช้อนซื้อและกลับมาบริหารเองกำไรหน่อๆแบบนี้สิวะคนฉลาดแกมโกง จากนั้นเราก็จะเห็นว่าตอนนี้พ่อหนุ่มบานของเราได้เข้ามาทำงานที่ห้องจดหมาย ที่อยู่ในชั้นล่างสุดของตึกอันใหญ่โตมโหระทึกคึกคัก แต่เงินเดือนอันน้อยนี้ก็มาพร้อมกับหัวหน้าที่โขกสับพ่อหนุ่มบานก็เริ่มงานในตู้จดหมายของเขา และได้เจอกับคุณลุงคนหนึ่งที่ทำงานที่นี่มากว่าหลายสิบปี ตอนนั้นหนุ่มบานก็ควักกระดาษขึ้นมาที่มีแต่วงกลมหนึ่งวง บอกว่าเขามีไอเดียสุดยอดที่จะเสนอบริษัทนี้ คุณลุงก็งงมึงจะขายอะไร แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นวิทยุก็ออกประกาศ ว่าตอนนี้คุณฮัตซักเกอร์ประธานบริษัทนั้นได้เสียชีวิต ให้พนักงานทั้งหมดยืนไว้อาลัยสิบวินาที หลังจากนั้นพวกมึงก็กลับมาทำงานหนักกันเหมือนเดิม แต่แล้วตอนนั้นห้องจดหมายก็ถูกเปิดโค้ดลับรหัสสีฟ้า เหล่าพนักงานห้องจดหมายก็ต่างกรีดร้องด้วยความกลัว คุณลุงก็บอกกับไอ้บานว่ารหัส Blue Letter นี้จะถูกส่งตรงไปที่พวกผู้บริหาร และมันจะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากแน่ๆ พวกพนักงานเก่าคนอื่นๆก็ต่างจะไม่อยากรับหน้าที่ เพราะรู้ดีว่าจดหมายนี้มักจะเป็นข่าวร้าย ความชิบหายก็เลยตกมาอยู่ที่บาน เดินทะเลอทะล่าเขาก็เลยโดนเรียกไอ้หน้าอ่อนมึงนั่นแหละไปเป็นคนส่ง จากนั้นไอ้หนุ่มบานก็เลยไปที่ลิฟต์และได้เจอกับพนักงานกดลิฟต์ที่มีชื่อว่าไอ้บัสบักบัสเป็นพนักงานกดลิฟต์ผู้ช่ำชองจำได้หมดใครจะไปชั้นไหนแล้วไม่ต้องบอก แต่พอไอ้บัสรู้ว่าบานนั้นถือจดหมายสีน้ำเงิน เขาก็รีบกดยกเลิกทุกชั้นเพื่อพุ่งตรงไปที่ชั้นบนสุดและบอกให้บานนั้นโชคดีนะเมืองแต่แล้วบานก็มาถึงที่ชั้นบนสุดพอบอกเลขาไอ้มอสเบอร์เกอร์ว่าเขามีจดหมาย Blue Letter มาส่งอีเลขาก็ร้องกรี๊ดด้วยความตกใจลมแทบจับตอนนั้นบานก็ถือวิสาสะเข้าไปในห้องของมัดเบอร์เกอร์ในขณะที่มันกำลังคุยโทรศัพท์อย่างพลวันพอยังหาแพ้มาเป็นประธานบริษัทคนต่อไปไม่ได้แต่แทนที่ไอ้บักบานมันจะเอาจดหมายไปให้ไอ้มัดเบอร์เกอร์เขาก็เห็นว่าเป็นโอกาสดีก็เลยควักกระดาษวงกลมขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่ไอเดียผลิตภัณฑ์ของเขาที่อยากจะทำขายมัดเบอร์เกอร์เห็นไอ้บานแล้วก็รู้สึกว่ามึงนี่ปัญญาอ่อนดีใช้ได้เขาก็เลยสั่งให้ไอ้บานนั้นมาลองนั่งเป็นประธานดูมัดเบอร์เกอร์ก็ถามบานว่ามึงเป็นคนโง่ๆทึมๆใช่ไหมแต่บานก็บอกไม่ใช่หรอกละผมเรียนเก่งๆมัดเบอร์เกอร์ก็เปลี่ยนใจไม่ให้มึงเป็นแล้วประธานแต่แล้วด้วยความซุ่มซ่ามก็ทำให้ซิก้าของบานนั้นไปเกิดเพลิงไหม้บานไม่รู้จะทำยังไงก็ยกถังน้ำมาดับไฟยกแล้วไม่รู้จะวางตรงไหนแล้วเขวี้ยงแม่งออกนอกหน้าต่างมาซะเลยเอกสารสำคัญก็เลยปลิวออกนอกหน้าต่างมัดเบอร์เกอร์ก็พยายามจะคว้ากระดาษพวกนั้นไว้แต่ก็พาสะดุกตกไปเกือบตายแต่ก็ยังได้ชายชื้อบานนะคว้าขากางเกงของเขาไว้ได้มัดเบอร์เกอร์ก็เลยตัดสินใจให้บานนั้นเป็นประธานบริษัทคนต่อไปในที่สุดพวกบอร์ดบริหารก็หาแพะมาได้และเมื่อบานได้กลายเป็นประธานบริษัทเหล่านักข่าวก็ถึงกับงงว่าหมอนี่มันเป็นใครไม่รู้หัวนอนปลายฟุตไม่รู้มาจากไหนทำไมได้กลายเป็นประธานบกก็ไม่รู้จะไปหาข่าวมาจากที่ไหนแต่แล้วตอนนั้นนักข่าวสาวอย่างเอมมี่อาร์เชอร์ก็เดินมาบอกบกว่าเรื่องนี้มันน่าจะมีลับลมคมในเดี๋ยวเธอจะแฝงตัวเข้าไปสืบหาความจริงมาให้ต่อมาหลังจากที่บานได้เป็นประธานบริษัทเขาก็พยายามเสนอไอเดียวงกลมของเล่นของเขาแต่ดูเหมือนว่าไอ้มัดเบอร์เกอร์มันจะไม่สนใจเพราะมึงเป็นแค่ประธานเซินเจิ้นแล้วมึงอย่ามาพูดกับกูต่อมาขณะที่บานออกไปกินอาหารอยู่คนเดียวอีน้องเอมมี่นักข่าวสาวที่รับบทนาตาชาในตอนนี้ก็มาใช้มารยาหญิงแกล้งว่าเธอป่วยจนสุดท้ายพ่อหนุ่มบานของเราก็อุ้มเธอขึ้นมานอนบนออฟฟิศในขณะที่บานเข้าไปในห้องน้ำเธอก็แอบไปค้นโต๊ะของไอ้บานดูแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีข้อมูลอะไรที่ผิดสังเกตแต่มาถึงขนาดนี้แล้วเอมมี่จะต้องหาข้อมูลกลับไปให้ได้เธอก็เลยโกหกบานว่าเธอนั้นเป็นคนบ้านเดียวกันเข้ามาหางานยังหางานทำไม่ได้เลยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มบานก็บอกไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้ผมเป็นถึงประธานบริษัทสุดท้ายเขาก็เลยจัดแจงให้เธอนั้นกลายเป็นเลขาส่วนตัวของเขาเอมมี่ก็ตอบตกลงที่จะทำงานให้กับบานโดยที่อีกหน้าหนึ่งเธอก็ยังทำงานอยู่ที่สำนักข่าวหลังจากที่ได้สัมผัสตัวตนของบานในเวลาสั้นๆเธอก็รู้สึกว่าไอ้บักบานนี่มันโง่จริงไม่ติงนังเธอก็เลยจัดการเขียนข่าวโจมตีความฉลาดน้อยของเขาวันต่อมาข่าวนี้ก็ถูกพาดออกไปที่หน้าหนังสือพิมพ์เมื่อบานได้อ่านข่าวเขาก็รู้สึกโมโหนักข่าวคนนั้นเป็นใครทำไมมาเขียนโจมตีเขาแบบนี้บานก็เลยด่านักข่าวคนนั้นให้เอมมี่ฟังโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่เขียนนั้นก็คือเอมมี่นี่เองเอมมี่ก็เลยตบหน้าอีบานจนหน้าหันบานก็งงว่ากูไม่ได้ด่ามึงละมึงโมโหทำไมต่อมาคืนนั้นระหว่างที่ไม่มีใครอยู่บริษัทเอมมี่ก็เข้ามาสืบความลับอีกแล้วเธอพยายามไปค้นห้องของบานแต่ดูเหมือนว่าก็จะไม่มีอะไรน่าสงสัยแต่แล้วตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าเอมมี่จะเจอกับห้องลับเป็นห้องที่มีกลไกของนาฬิกา และแล้วที่นั่นเธอก็ได้เจอกับคุณลุงคนหนึ่งที่ชื่อว่าโมเสสเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่รู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับบริษัทนี้เพราะห้องนาฬิกาแห่งนี้นั้นมันอยู่ติดกับห้องประธานทำให้เขาได้ยินความลับทุกอย่างของไอ้มอสเบอร์เกอร์แถมยังรู้ด้วยว่าตัวตนที่จริงของอีน้องเอมมี่นั้นเป็นสายสืบนาตาชาเธอก็บอกให้โมเสสสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยความจริงเรื่องของเธอแถมตอนนั้นคุณลุงโมเสสจึงเล่าความจริงให้ฟังว่าทั้งหมดนั้นเป็นแผนการของไอ้มัดเบอร์เกอร์ที่จะปั่นราคาหุ้นให้ต่ำลงและสุดท้ายก็จะเขี่ยไอ้หนุ่มบานทิ้งแต่คุณลุงโมเสสก็บอกกับเอมมี่ว่าไอ้หนุ่มบานนั้นไม่ใช่คนโง่อย่างที่เธอคิดมองเขาผิดแล้วก็มองใหม่เลยอย่าหาว่าลุงไม่เตือนแต่ดูเหมือนเอมมี่ก็จะไม่สนใจเธอได้ข่าววงในแล้วก็รีบกลับไปบอกหัวหน้าเธออีบอกอแต่บอกอก็บอกว่าข่าวใหญ่ขนาดนี้เล่นไม่ได้แหละถ้าไม่มีหลักฐานเอมมี่ก็บอกไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวกูหามาให้วันต่อมาก็มีงานเลี้ยงของบริษัทและเหล่าผู้ถือหุ้นแล้วก็มารวมตัวกันหนุ่มบานประธานผู้แสนดีก็เจอกับเหล่าผู้ถือหุ้นที่ต่างโกรธเขาที่ทำให้ราคาหุ้นนั้นร่วงกราวในขณะที่บานนั้นมายืนเซ็งๆอยู่ที่ระเบียงสาวเอมมี่ก็มาคุยกับเขาพอเธอได้คุยกับบานอย่างตั้งใจก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความดีที่อยู่ในตัวเขาและรู้ว่าเขาไม่ใช่คนโง่อย่างที่ทุกคนบอกสองคนก็เริ่มมีใจสุดท้ายก็จัดไปสิครับแลกเปลี่ยนของเหลววันต่อมาในที่สุดพ่อหนุ่มบานของเราก็ได้ผลิตของเล่นต้นแบบมาเสนอกับบอร์ดบริหารซึ่งมันก็คือห่วงฮูลาฮูปแต่เหล่าบอร์ดบริหารที่อายุรวมกันแล้วเกือบจะหมื่นปีก็ดูเหมือนจะไม่เข้าใจไอเดียของเล่นนี้และกลัวว่าถ้าทำออกไปแล้วมีหวังเจ๊งแน่นอนแต่แทนที่ไอ้มัดเบอร์เกอร์นั้นมันจะคัดค้านมันกลับคิดว่าเจ๊งก็ดีสิราคาหุ้นมันจะได้ถูกลงไปอีกถึงเวลานั้นกูจะได้ปลดมึงออกไล่ไปเล่นห่วงฮูลาฮูปอยู่บ้านบอร์ดบริหารก็เดินหน้าสั่งผลิตโปรเจกต์นี้ทันทีสุดท้ายห่วงฮูลาฮูปก็ออกสู่ตลาดแต่เจ้าของร้านขายของเล่นขายอยู่หลายวันลดราคาแล้วก็ยังไม่มีใครมาซื้อจัดโปรให้ฟรีแถมเงินก็ยังไม่มีใครมาเล่นเจ้าของร้านก็โมโหก็เลยไปเขวี้ยงทิ้งออกนอกร้านขณะที่พ่อหนุ่มบานกับเอมมี่กำลังรอ feedback อย่างใจจดใจจ่อตอนนั้นเองฮูลาฮูปวงหนึ่งที่เจ้าของร้านเขวี้ยงทิ้งออกนอกร้านก็ได้กลิ้งไปตกอยู่ที่หน้าของเด็กน้อยคนหนึ่งเป็นขณะเดียวกับที่โรงเรียนได้เวลาเลิกเหล่าเด็กๆนับร้อยก็ได้วิ่งกรูออกมาจากนอกโรงเรียนและที่พวกเขาได้เห็นก็คือเด็กหนุ่มน้อยคนนั้นที่กำลังเล่นฮูลาฮูปที่ตกอยู่อย่างเชี่ยวชำนาญมันคงจะเป็นพรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานพรมาให้เหล่าเด็กๆนับร้อยได้เห็นแล้วก็อยากได้บ้างพากันวิ่งกรูกลับไปที่ร้านขายของเล่นเจ้าของร้านเห็นขายดีก็ได้จังหวะอัพราคาขายสุดท้ายบาร์กับเอมมี่ก็ได้รับข่าวดีว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าสุดท้ายห่วงฮูลาฮูปของบางก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มากู้บริษัทขายดีจนเป็นวาระแห่งชาติถึงขนาดประธานาธิบดียังโทรมาชมเชยพ่อหนุ่มบานสุดท้ายราคาหุ้นก็พุ่งเป็นจรวดอีลอนมัสก์อีกทั้งพ่อหนุ่มบานของเรายังได้รับฉายาเป็นผู้ประดิษฐ์อัจฉริยะและแล้วเงินทองและชื่อเสียงก็ทำให้พ่อหนุ่มบานของเรานั้นมีอีโก้มากขึ้นจนสันดานเริ่มเสียอีสาวเอมมี่ก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้บานก็บอกไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้กูไม่ต้องง้อมึงแล้วเขาก็ได้ใช้ชื่อเสียงเงินทองและจัดนางแบบดาราไม่ซ้ำหน้าในขณะที่บานกำลังเสวยสุขเหล่าบอร์ดบริหารไดโนเสาร์ก็กำลังเศร้าใจ ที่เทขายหุ้นไปในราคาถูกกะว่าจะรอช้อนซื้อแต่ตอนนี้ราคาหุ้นกลับพุ่งทะลุเพดานไปแล้วกูซื้อไม่ทันแต่อีมัดเบอร์เกอร์ก็บอกไม่ต้องใจร้อนเกินไปเขายังมีแผนการในการจัดการพ่อหนุ่มบานอยู่ต่อมาเราก็จะเห็นว่าเอมมี่เดินเข้ามาหาไอ้บานถามว่าเขารู้เรื่องไหมที่บริษัทปลดพนักงานมากมายไอ้บานก็กลัวเสียหน้าบวกกับอีโก้ก็บอกว่าเขานี่แหละเป็นคนสั่งการไปเองทั้งๆที่จริงนั้นเป็นคำสั่งของไอ้มัดเบอร์เกอร์สุดท้ายเอมมี่ก็ทนไม่ไหวกับสันดานที่เปลี่ยนไปของไอ้บานก็เลยตบหน้าไปอีกทีแล้วก็ลาออกมันซะเลยต่อมาขณะที่ประธานของเรากำลังหัวเสียไอ้บัตพ่อหนุ่มนักกดลิฟต์ก็เข้ามาเสนอไอเดียใหม่ให้กับบานนั่นก็คือหลอดดูดที่สามารถงอได้แต่บานก็บอกปัญญาอ่อนชิบหายแล้วก็ไล่ไอ้บัตออกดูเหมือนว่าตอนนี้พ่อหนุ่มบานของเราจะอีโก้สูงจัดกลับไม่ได้แล้วอีกด้านหนึ่งตอนนี้ไอ้รองประธานมัดเบอร์เกอร์ก็ดูเหมือนจะสืบรู้ความจริงว่าแม่สาวเอมมี่ของเราจะเป็น spy สายข่าวมาจากบริษัทบกหนังสือพิมพ์สุดท้ายไอ้มัดเบอร์เกอร์ก็เลยเรียกบานมาพบแล้วก็บอกว่าความผิดนี้เขาต้องรับผิดชอบบอร์ดบริหารจะไล่เขาออกในการประชุมครั้งหน้าทางด้านแม่สาวเอมมี่ที่กลับมาถึงสำนักบกก็ได้เห็นข่าวที่กำลังจะตีพิมพ์ซึ่งเป็นข่าวเท็จที่จะใส่ร้ายป้ายสีบานบอกว่าไอเดียฮูลาฮูปนั้นถูกขโมยมาถึงเอมมี่จะโกรธบานแต่เธอก็เห็นว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกแต่หัวหน้าก็บอกกูไม่สนใจแล้วกูจะตีพิมพ์เอมมี่ก็บอกทำแบบนี้กูไม่อยู่แล้วแล้วก็ลาออกไปอีกที่ต่อมาเราก็จะเห็นว่าไอ้หนุ่มบานนั้นมากินเหล้าที่บาร์ซึ่งคืนนี้ก็เป็นคืนวันเขาดาวปีใหม่ตอนนั้นสาวเอมมี่ผู้ใส่ใจแล้วก็มาเจอบานอีกครั้งเธอมาขอโทษบานเรื่องที่เธอนั้นโกหกและพยายามพูดให้บานต่อสู้เพื่อความจริงของเขาอีกครั้งแต่ตอนนี้เหมือนบักบานจะหมดกำลังใจเขาก็เลยเดินออกไปกูไม่ให้อภัยมึงหรอกแต่ที่หน้าถนนเขาก็ไปเจอกับไอ้บักบัสอีกครั้งที่ตอนนี้ดูเหมือนจะควงดาราแฟนสาวที่เคยกินกับเขาอยู่แถมตอนนี้ข่าวข่าวก็ถูกตีพิมพ์ออกมาทำให้คนแถวนั้นตีหน้าว่าไอ้บานนั้นเป็นคนขโมยไอเดียของบัสไปมีหนำซ้ำยังถูกไอ้บัสต่อยหน้าหงายไปหนึ่งทีบานก็รู้สึกว่าชีวิตนี้กูไม่เหลืออะไรแล้วเขาได้กลับไปที่ตึกออฟฟิศของเขาอีกครั้งและได้เห็นพนักงานกำลังลบป้ายชื่อของเขาออกเขาได้ตัดสินใจเข้าไปในห้องทำงานของเขาเป็นครั้งสุดท้ายเปลี่ยนชุดเป็นพนักงานส่งจดหมายแบบวันแรกที่เขาเข้ามาเขาตัดสินใจจะฆ่าตัวตายและปีนออกไปนอกหน้าต่างแต่แล้วเขาก็เกิดเปลี่ยนใจจะปีนกลับมาแต่กลับลื่นหิมะในขณะที่ตัวของเขากำลังล่วงหล่นลงไปกำลังจะกระแทกพื้นอยู่ดีๆดูเหมือนเวลาก็จะหยุดลงและเราก็จะเห็นว่านั่นเป็นฝีมือของคุณลุงโมเสสที่ตัดสินใจหยุดเวลาไว้เพื่อจะช่วยชีวิตคนดีอย่างบานไม่หนำซ้ำตอนนั้นพ่อหนุ่มบานยังได้เจอกับเทวดาฮัตซักเกอร์คุณลุงประธานบริษัทที่ได้ตายไปและได้กลายมาเป็นเทวดาบานก็ถามว่าทำไมเขาถึงฆ่าตัวตายคุณลุงก็บอกเขารู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตความสำเร็จและเงินทองทำให้เขาลืมเป้าหมายสำคัญในชีวิตและสูญเสียเหล่าคนที่รักของเขาไปสุดท้ายคุณลุงเทวดาฮัตซักเกอร์ก็บอกกับบานว่ามึงลืมส่งจดหมาย Blue Letter ให้มัดเบอร์เกอร์และจดหมายก็อยู่ในผ้ากันเปื้อนของมึงนั่นเองสุดท้ายพ่อหนุ่มบานก็ได้เปิดจดหมายอ่านและได้เห็นว่าคุณฮัตซักเกอร์ได้เขียนพินัยกรรมว่าเขาจะยกหุ้นทั้งหมดให้เป็นของประธานบริษัทคนต่อไป ซึ่งตอนแรกมันควรจะเป็นของไอ้มัดเบอร์เกอร์ แต่มันดันพลาดตั้งพ่อหนุ่มบานขึ้นมาเป็นประธานบริษัททำให้ตอนนี้หุ้นทั้งหมดตกเป็นของพ่อหนุ่มบาน สุดท้ายคุณลุงโมเสสก็ทำให้เวลากลับมาเดินเหมือนเดิมพ่อหนุ่มบานก็รอดชีวิตจากการฆ่าตัวตายมาได้ เมื่อข่าวพินัยกรรมนี้ไปถึงหูของไอ้มัดเบอร์เกอร์ มันก็ถึงกับเสียสติคิดจะกระโดดตึกตาย แต่สุดท้ายก็ถูกจับเข้าโรงพยาบาลบ้า ส่วนพ่อหนุ่มบานที่แสนดีของเราก็ได้เรียนรู้ชีวิต และกลับมาเป็นคนดีๆอีกครั้ง พร้อมกับเปิดตัวสินค้าใหม่ นั่นก็คือจารอนที่แน่นอนว่าจะฮิตติดตลาด ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าต่อไป และภาพยนตร์เรื่อง Hudsucker Proxy ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ข้อคิดดีๆกันบ้างหรือเปล่า คนดีก็ยังเป็นคนดีผีคุ้มอยู่วันยังค่ำถึงแม้บางครั้งอำนาจและเงินทอง อาจจะทำให้พวกเรานั้นเห็นผิดเป็นชอบบ้างในบางครั้ง แต่เมื่อได้รับบทเรียน ก็อยู่ที่ว่าพวกเราจะเลือกกลับมาทำความดีอีกครั้งหรือเปล่าสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Hudsucker Proxy ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสอง คะแนน สุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมิสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา